นายนพพร วิทูลชาตินายกสมาคมศูนย์การค้าไทย เปิดเผยว่าสมาคมได้ขอเสนอภาครัฐ ให้มีการทบทวนมาตรการเพื่อผ่อนปรนให้ธุรกิจ 3 หลัก ที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของประชาชน สามารถเปิดให้บริการได้ในศูนย์การค้า อันได้แก่ธนาคาร สถาบันการเงิน ธุรกิจสื่อสารไอที ร้านเบ็ดเตล็ด และร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น เพื่อช่วยลดความแออัดในการบริการจากสาขาที่อยู่นอกศูนย์การค้า ลดระยะเวลาการทำธุรกรรม และช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จำเป็นต้องออกมาทำธุรกรรมทางการเงิน หรือชำระค่าบริการโทรศัพท์มือถือ ทั้งนี้จากสถิติการติดเชื้อของพนักงานในศูนย์การค้า พบว่ามีอัตราส่วนที่ต่ำมาก เพราะมีมาตรการในการควบคุมที่ชัดเจน พร้อมทั้งมาตรการป้องกันเชิงรุก มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ในการแยกกลุ่มเสี่ยง กักตัว 14 วัน ดูอาการ เปลี่ยนพนักงานชุดใหม่ เพื่อควบคุมความเสี่ยงตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้สมาคมยังได้ริเริ่มจัดทำแผนแม่บทมาตรการธนาคาร และธุรกิจสื่อสารสะอาดมั่นใจกว่า 26 ข้อปฏิบัติ ที่มีความเข้มข้นเป็นพิเศษ หากภาครัฐผ่อนปรนให้เปิดบริการได้ อาทิ พนักงานทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ก่อนเข้าทำงาน พนักงานทุกคนจะต้องตรวจหาเชื้อ และจะต้องมีผลเป็นลบ โดยผลตรวจต้องไม่เกิน 3 วัน หลังจากนั้นจะต้องตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจเองเป็นประจำทุก 2 สัปดาห์ บันทึกและประเมินประวัติของพนักงานทุกคนทุกวันเข้มงวด ห้ามพนักงานจับกลุ่ม หรือนั่งทานอาหารร่วมกันเป็นต้นค่ะ